พายแอปเปิลโห แค่ได้ยินชื่อนี่ภาพความเป็นอเมริกันอเมริกันลอยมาเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมบอกว่าเรื่องจริงเบื้องหลังขนมที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ย มันมีอะไรที่ซับซ้อน แล้วก็น่าทึ่งกว่าที่เราคิดเยอะเลยล่ะครับ อ่ะ ลองนึกภาพเล่น ๆ นะครับ ถ้าเกิดมีคนมาถามเราว่า เฮ้ย ขนมอะไรที่มันอเมริกันที่สุดใน 3 โลก ผมว่าคำตอบแรก ๆ ที่ผุดขึ้นมาในหัวของแทบทุกคนเลยนะ ก็ต้องเป็นพายแอปเปิลแน่นอน
ก่อนไปฟังเรื่องราว ติดตามกันไว้ก่อนเลย เรื่องเล่าอาหารโลก
เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องทั้งหมดเนี่ย เราต้องมาดูกันก่อนว่า เอ แล้วทำไมล่ะ ทำไมพายแอปเปิลถึงได้กลายเป็นตำนานคู่บ้านคู่เมืองของอเมริกาไปได้ คือมันไม่ใช่แค่ของหวานธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมอเมริกันเลย เป็นตัวแทนของคำว่าบ้าน ความอบอุ่น ประเพณีต่างๆ เป็นขนมที่แบบว่าต้องมีอะในวันหยุดสำคัญสำคัญ จนถึงขั้นมีสำนวนที่เขาใช้กันติดปากเลย นั่นก็คือคำว่า as American as apple pie ครับ แปลแบบตรงๆตัวเลยก็คือ เป็นอเมริกันเหมือนพายแอปเปิลนั่นแหละครับ โอ้โห สำนวนนี้ยิ่งตอกย้ำภาพจำให้มันฝังลึกลงไปอีก แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับ เพราะว่าความจริงที่อาจจะทำให้หลายคนต้องตกใจกำลังจะถูกเปิดเผยแล้วครับ ไอสิ่งที่เราเชื่อเราเข้าใจกันมาตลอด เกี่ยวกับเจ้าขนมชนิดนี้เนี่ย อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดซะแล้ว นี่แหละครับ ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้เลย คือด้านหนึ่งเนี่ยคือความเชื่อที่ว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของอเมริกา แต่อีกด้านหนึ่งคือความจริงที่แบบว่าเฮ้อต้นกำเนิดของมันมาจากยุโรป ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ สูตรดั้งเดิมของพายแอปเปิลเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นที่อเมริกา อ้าว ถ้าไม่ได้มาจากอเมริกาแล้ว จริง ๆ มันมาจากไหนกันแน่ล่ะ คำตอบเนี่ยจะพาเราข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกย้อนกลับไปเลยครับ ไปที่ทวีปยุโรปนู่นเลย ตามข้อมูลที่มีการบันทึกไว้นะครับ เขาบอกไว้ชัดเจนเลยว่า ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยพายแอปเปิลจะเป็นสัญลักษณ์ของอเมริกาก็ตาม แต่ว่าสูตร original จริงๆ เนี่ยมีที่มาจากประเทศอังกฤษ แล้วก็เนเธอร์แลนด์ครับ และสูตรจากยุโรปมันมาถึงอเมริกาได้ยังไง คำตอบก็ง่ายนิดเดียวครับ มันเดินทางมาพร้อมกับผู้อพยพชาวอังกฤษ แล้วก็ชาวดัตช์นั่นเอง ที่เขาข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อตั้งรกรากในโลกใหม่นะครับ แน่นอนว่าพวกเขาก็ต้องเอาวัฒนธรรม อาหาร และความทรงจำจากบ้านเกิดติดตัวมาด้วย มาถึงตรงนี้คำถามที่หลายคนน่าจะสงสัยกันก็คือ อ้าว ถ้าสูตรมาจากยุโรป และทำไมมันถึงกลายมาเป็นขนมอเมริกันจ๋าได้ขนาดนี้ล่ะครับ เออ เรื่องนี้มีที่มาที่ไปที่น่าสนใจมากเลยครับ คือกระบวนการนั้นเริ่มจากที่ผู้อพยพเนี่ยเขาเอาสูตรเข้ามาใช่ไหมครับ พอเวลาผ่านไป แอปเปิลก็กลายเป็นผลไม้ที่ปลูกกันทั่วบ้านทั่วเมืองในอเมริกาเลย หาซื้อง่าย ราคาไม่แพง ทีนี้พายแอปเปิลก็เลยค่อยๆ กลายเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ของความเป็นบ้านในดินแดนแห่งใหม่นี้ จนมันซึมลึกกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมอเมริกันไปโดยสมบูรณ์ครับ และทั้งหมดนั้นแหละครับ ก็คือบทสรุปการเดินทางที่ยาวนานของพายแอปเปิลจากยุโรปสู่ใจกลางวัฒนธรรมอเมริกันนั่นเอง ดังนั้นนะครับ ประเด็นสำคัญของเรื่องนี้เลยก็คือ มันแสดงให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนมากๆ เลยว่า อาหารเนี่ยมันเดินทางข้ามพรมแดนได้เสมอ แล้วพอไปถึงบ้านหลังใหม่นะ มันก็จะกลายเป็นเรื่องราวใหม่ๆ มีความหมายใหม่ๆ ในวัฒนธรรมใหม่ๆ ได้เสมอเลยครับ ความรู้ เรื่องราว เรื่องเล่า อาหารการกินที่คุณอาจจะยังไม่รู้ ผ่านภาพการ์ตูน AI แบบสนุกๆ ติดตามกันไว้ได้เลย แล้วพบกันใหม่ เรื่องเล่าอาหารโลก สวัสดีครับ